คุณแม่พี่ฟ้าด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่อ้นด้วยนะครับขอบคุณหลายๆเด้อ เอาฟังต่อจากคุณเล็กนิลวรรณ
เสียแรงที่น้องนี่รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและพานมอ่อนหมอนข้างวางเฉย แต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแป้นข้างเคียงไว้แนบคะเนียงจึงไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำข้างหัวใจพลอยด่างโศกเศร้าโศกา คนต่ำน้อยวาสนา คนต่ำน้อยวาสนามันเจ็บอุราไปหักเขาข้างเดียว เหลียวเบื้องหน้าของตัวนี่แว แฟนจะเป็นทำไมไม่มา มาคนแล้วเป็นอย่างบ่แต่ คอยสักแรงเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงตั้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 งเด้ผู้ชายทุกรายเจ้าชูชีก็ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นแน่คนต้มเก่งหลายต้มลอดอายคันบ่สงสารต้มให้มันพ่อบ่จังสิสมใจเจ้า คันบ่เอาสร้างมาขอมามันบ่แทงตั้งทักมันไอดินและฟ้าพอแล้วมิดเฉยผู้ถูกเยยมันนายเอาเหลือจังมันเสียแรงร้อง ได้สู้ขอ ก็ยังหา กันบ่เดาแล้วสิบ่ให้ ขอบคุณอีสานบาซ่าด้วยนะคะ แฟนจะเป็นทำไมไม่มา มาคนแล้วเป็นอย่างบ่แต่ ขอให้สแลงเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงตั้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 งเด้ผู้ชายทุกรายเจ้าชู้ที่ก็ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นนะคนต้มเจียงลายต้มลดอายคันบ่สงสารต้มให้มันพ่อบ่จังสิสมใจเจ้า คันบ่เอาสร้างมาขอมามันบ่แทงตั้งท่ามันไอดินและฟ้าพอแล้วมิเฉยผู้ถูกเยยมันน่ายเอาเหลือจังมันเสียแรงร้อง ได้สู้ขอ ก็ยังอ่ะ อ๋อขอบคุณมาดามป้องเหรอ